นี่หวาดเสียวมากคุณผู้ชมครับ คือมีลูกสาวคนหนึ่งพาพ่อกับแม่ไปซื้อของที่ตลาดใช่ป่ะตัวลูกสาวก็เดินลงไปซื้อของไม่ได้ดับเครื่อง
ค่ะ อา
แต่ใส่เกียร์ว่างเอาไว้ พ่อเขาก็นั่งอยู่เบาะหลังใช่ป่ะ
อืม โอ้โฮ
ทีนี้คุณผู้ชมครับจู่ๆเนี่ย รถนะครับมันถอยหลัง
อ้อ
คือที่มาที่ไปคือพ่อเนี่ยเอื้อมไปหยิบของที่อยู่หน้ารถ แล้วมือเนี่ยน่าจะไปโดนเกียร์ถอยหลังรถมันถอยหลังเองโดยไม่มีคนขับ
อืม โอ้โฮ
โอ้ยแล้วดูจังหวะนี้เดี๋ยวดูนี่มันก็ค่อยๆถอยนะครับ
โอ๊ยๆๆ
นี่แต่เริ่มที่จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้น ไปทับ
โอ๊ย
แม่ลูกที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นนี่เห็นไหม
โอ้ไม่รู้เรื่องด้วยเลยอะ
จังหวะที่ทับเนี่ยนะครับ
โอ๊ยๆเนี่ยพยายามวิ่งไปแล้ว
ก็ไม่ได้ทันได้เห็นสักทีเดียวเพราะว่ากล้องวงจรปิดไม่ได้มีมุมนั้น
ค่ะ อืม
เห็นไหมครับตัวลูกสาวที่เป็นคนขับรถกระบะรีบวิ่งกลับมาที่รถเลยแต่ไม่ทันแล้วอ่ะ
อืม
โอ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมวิ่งผ่านกล้องไปเลยครับเจ้าของรถกระบะคันนี้นะครับ สุดท้าย เหตุการณ์นี้นะครับทำให้ตัวคนเป็นแม่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือนางสาวทิติรัตน์หมอกโพอายุ35ปี ถูกรถกระบะทับขาฮะ
โอ๊ยแล้วเด็กที่มาด้วยอะคะ
เด็กที่มาด้วยก็มีแค่คนหนึ่งที่บาดเจ็บเล็กน้อยที่เหลือก็ไม่ได้เป็นอะไรครับ
อา
นี่ รีบพาส่งโรงพยาบาลสตึกเลยคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าพาลูกๆ3คนก็มีลูกชายขวบอีก5เดือนโอ้โหลูกเล็กด้วยนะ ลูกสาว10ขวบแล้วก็ลูกสาวอีกคนนึงคนโตอายุ13ขวบ
อืม
ก็มาจอดซื้อของที่ตลาดนี่แหละ
นั่นแหละค่ะดีเราบ่ทันได้
หลังซื้อของเสร็จกำลังจะ
บอกว่าซั่นก็โอ้แม่นค่าเซ็นเตอร์เขาก็ 14,000เฮ็ดจั่งใดบ่ได้ไปขาย
คล่อมรถมอเตอร์ไซค์ ขี่กลับบ้านแล้วอ่ะ
อ
จังหวะนั้น
ืม
รถกระบะไอ้สีบอลทองคันเมื่อกี้นี่แหละที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ว่าจะไปขายงานเตรียมของลงของลงหยังไว้โอ๊ยเนาะ
จู่ๆมันถอยมาตอนนั้นไม่ได้เอะใจ
อื้อฮือ ค่ะ
ก็คิดว่ามีคนอยู่ในรถครับ
โอ้โฮ
แต่สุดท้ายเอ้ารถมันถอยมาเรื่อยๆก็พยายามจะผลักลูกนะสัญชาตญาณของความเป็นแม่พยายามผลักลูกให้แบบว่าเหมือนแบบ
35
ห่างจากรถที่มันถอยมา
ไปลูก3 คนแล้วก็
ลูกตั้ง 3คน
แล้วตัวเองเนี่ย
เด็กผู้หญิง4 คนค่ะ
ที่จะรับ
ลูกสามคน
ไอ้รถกระบะที่มันถอยมาแทนนะครับคือยอมเจ็บแทนลูกอ่ะพูดง่ายๆแบบนั้นละกัน
5 เดือน ใครกี่ขวบ
จนกระทั่งรถกระบะมันทับขาซ้ายเธอหักเลยนะ
10ขวบแล้วก็ 13 นั่นแหละค่ะดีเราบ่ทันได้
แต่ยังดีอย่างหนึ่งก็คือลูกๆที่เหลือปลอดภัยดีไปฟังเสียงเธอเล่าเหตุการณ์นิดนึงครับ
บอกว่าซั่นก็โอ๊ยแม่นค่าเซ็นเตอร์เขาก็ 14,000เฮ็ดจั่งใดบ่ได้ไปขาย
เสียกไว้แล้วบ่ได้วัดเมตร
มันวิ่งมาหาเราโดยตรงเลยค่ะ
คือตามเหมือนตามคลิปวงจรปิด
ใช่ค่ะนั่นแหละมันถลายมาหาเราโดยตรงทั้งที่ว่ารถด้านหลังก็มีนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่ารถอะมันไม่เบี่ยงไปข้างหลังแต่มันเบี่ยงมาหาเรานะคะ
คือมันตรงมาหาเรา
ใช่ค่ะ
คือมันถอยหลังมาหาเรา
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์
คือคล่อมอยู่อะ
ใช่ค่ะขึ้นคล่อมอยู่
แล้วลูกอะ
ลูกก็อยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ แล้วทีนี้
แล้ว ทำไงพอมันไหลมาถึงเรา
รถมันก็ล้มค่ะ
แล้วลูกอะ
ลูกออกมาด้านข้างได้แล้วแต่อีกคนนึงนะโดนแค่แขนค่ะ
เราดันลูกออกแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
รถมันล้มอะค่ะ
โอ้เราก็รีบผลักลูกออก
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โหความเป็นแม่เนอะ
ค่ะ
นะครับห่วงลูกๆแล้วก็ยอมเจ็บแทน
อืม
ขณะเดียวกันครับเจ้าของร้านขายของที่อยู่ตรงนั้นนี่ พี่ประภาสพงษ์โชติการเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นไม่มีใครคิดว่ารถกระบะมันจะถอยมา แต่จู่ๆได้ยินเสียงชาวบ้านร้องลั่นตลาดเลยบอกว่ารถกระบะทับคนรถกระบะทับคนก็เลยรีบวิ่งไปดูเอ้าโอ้โหรถกระบะมันทับขาของ แม่คนนี้ไปแล้ว พยายามเคาะประตูรถคิดว่ามีคนขับอยู่ไง
อืม
เอ้าไม่มีคนขับ แต่จังหวะนั้นรถกระบะมันจอดนิ่งแล้วก็เลยเปิดประตูแล้วก็ไปดับเครื่องครับไปฟังเสียงเจ้าของร้านที่อยู่ตรงนั้นนิดนึงครับ
ค่ะ
ทุกคนคิดว่ามีคนขับอยู่แล้วคงจะ หมดสติหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ลบถึงได้ถอยไปเพราะว่าก็ไม่คิดตอนแรกไม่คิดว่าเป็นเกียร์ออโต้นะนึกว่าเป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาแล้วถ้าถอยแล้วมันต้องดับใช่ไหมแต่นี่มันถอยมาเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยครับแต่นึกว่าข้างในคงมีคนแหละคงมีคนอยู่คนขับอยู่ข้างในต้องไม่มีสติแน่ๆเลยเพราะว่าทุกคนร้องเสียงดังหมดเลยว่าให้จอดจอดจอดแต่เขาก็ไม่ได้จอดอะไรเงี้ยครับ
แล้วถ้าหลังจากที่ไปเคาะเรียกนะ คือเจอ
หลังจากเขาเรียกก็คือก็มีคุณลุงคุณป้าสองคนอยู่ข้างในก็กำลังสารวนอยู่แหละครับกับการที่จะทำให้รถหยุด
อ๋อเนี่ยครับ ชัดแล้วใช่ไหม ตำรวจก็ไปสอบปากคำนะครับ
อืม ค่ะ
คือจังหวะที่รถกระบะมันถอยมาไม่มีคนขับจริงๆ
อืม
แต่มี พ่อแม่คู่หนึ่งนะครับที่นั่งรอลูกสาวอยู่ในรถอยู่เบาะหลังไงและอย่างที่บอกไปก็คือคนเป็นพ่อเนี่ยเอื้อมไปจะหยิบอะไรของที่อยู่หน้ารถอ่ะแล้วมือคงไปโดนเกียร์ถอยอ่ะ
อืม อ้อ
รถมันก็เลยถอยมาพยายามจะ เหมือนเอื้อมไปจับพวงมาลัยแล้วนะแต่ไม่ทัน
ค่ะ โอ้โฮดู เอออันนี้ประมาทชัดๆเลยนะคะ
นะ
คือถ้าจอดรถก็ต้องเป็น P ไว้อะ
จริงๆเขาบอกว่าเขาจอดเป็นเกียร์ว่างไว้นะเกียร์ว่างไว้แต่ก็อันตรายอยู่ดีถูกป่ะจริงๆต้องไปเกียร์พีนะ
เกียร์ว่างก็อันตรายอะ อันตราย ใช่ไม่ควรจะจอดเป็นเกียร์ว่างอะมั้นก็ไหลได้เราไม่แน่ใจว่าสภาพพื้นถนนเป็นยังไงด้วยนะคะ
โอ นะเบื้องต้นตำรวจก็เชิญตัวคนขับไปสอบสวนแจ้งข้อหาแล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดด้วยนะครับ
ค่ะ